จะเห็นว่าการที่หนี้มันลงเนี่ย มันเป็นเพราะว่า ก็กู้ไม่ค่อยได้เหมือนกันนะคะก็คือตัวที่เป็นสินเชื่อเนี่ยติดลบ ถ้าเป็นสินเชื่อใหม่ติดลบเนี่ยก็ดูไม่ค่อยดีนะคะเพราะว่าปกติกิจกรรมเศรษฐกิจมันจะไปได้เนี่ย เรื่องของคนเรื่องของธุรกิจ
ค่ะ
มันมีการกู้ยืมเนี่ยเพื่อที่จะไปสร้างรายได้ต่อในอนาคตเนี่ยมันจำเป็นจะต้องมีส่วนนี้นะคะแต่กลายเป็นว่า เรื่องของการได้สินเชื่อเนี่ยมันหดตัวนะคะอันนี้ก็เป็นอะไรที่เป็นสัดส่วนหนี้ครัวเรือนที่ลดลงแต่ว่าก็น่าจะมีความกังวลเรื่องของการเข้าถึงสินเชื่อที่มันทำให้ มันไม่ได้เอื้อต่อการเติบโตเศรษฐกิจเท่าไหร่แล้วก็ปัญหาเนี้ยมันก็อาจจะไปโผล่ที่หนี้นอกระบบก็ได้นะคะต้องเรียนคุณกีตาร์ว่าตัวเลขหนี้สัดส่วนหนี้ที่เราพูดถึงกันว่าเฮ้ยมันลงมาเรื่อยๆเนี่ยมันเป็นหนี้ในระบบ แต่ถ้ามันยังไม่มีใครติดตามว่าหนี้นอกระบบตอนนี้มันรวบรวมแล้วเป็นเท่าไหร่แต่ก็คิดว่าในภาวะที่ มันมีความไม่แน่นอนเรื่องของรายได้เรื่องของการเข้าถึงสินเชื่อในระบบยากมันก็ต้องมีส่วนหนึ่งที่ไปออกสินเชื่อนอกระบบตรงนั้นนะคะที่ ทิศทางมันอาจจะเพิ่มขึ้นก็ได้ค่ะแล้วก็ตรงนี้มันก็จะฉุดเรื่องของการบริโภคของคนไทยในปีนี้ค่ะ